ต้องบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องศัลยกรรมเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับทุกๆคนนะคะ มักจะมีโรงพยาบาลมีคลินิกด้านศัลยกรรมเปิดเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนถูกหลอกอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับศัลยกรรมยังไงให้ไม่พลาดไม่โดนหลอกนะคะ กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งนะคะ หรือว่าคุณหมออ้น แพทย์ผู้บริหารโรงพยาบาล ไอ ดี แอล สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณคาร่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมออ้น
ครับผม
สบายดีไหมคะ
ครับ สบายดีครับสบายดีนะครับ
ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณหมออัปเดตนิดนึงว่าเทรนด์ในศัลยกรรมช่วงนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบคนเขาฮิตกันบ้างคะช่วงนี้
อืม ช่วงช่วงที่หมอทำงานทำงานใหม่ๆนะสิบปีก่อนสิบกว่าปีก่อนเนี้ยกับตอนเนี้ย เทรนด์มันเพิ่มขึ้นแบบเป็นพาราโบลาอย่างนี้เลยอิทธิพลอย่างหนึ่งคือเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เราชอบถ่ายรูปไงใช่ไหมเพราะเนี่ยเวลาที่เราถ่ายรูปไปเนี่ยเราโพสต์รูปลงไปเนี่ย
ค่ะ
สาวๆหรือหนุ่มๆก็ตามนะฮะเวลาไปดูรูปตัวเองเนี่ยทำไมฉันดูไม่ดีเลยทำไมดูไม่สวยไม่หล่อเหมือนกับคนที่ฉันอยากเป็นนะทุกวันเนี้ยยิ่ง TikTok มาใช่ไหมมันเป็นวิดีโอไง
ค่ะ
ทุกคนอยากเป็น influ อยากดังหน้าตาเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนเห็นเทรนด์ตอนนี้คือคนนิยมทำศัลยกรรมมากขึ้นแบบหมอคิดว่าน่าจะสองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้
จากประมาณสิบปีที่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกวัยด้วยไม่ใช่แก่ไม่ใช่มีแต่วัยรุ่นเท่านั้นนะฮะ คนอายุมากๆเนี่ย คุณรุ่นคุณแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ดึงหน้าเนี่ยหมอดึงทุกวันเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าอยากที่จะถ่ายรูปออกมาดูสวยดูดีไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเทรนด์ตอนนี้คือเอาที่แน่คือศัลยกรรมเยอะมากส่วนเทรนด์เป็นยังไงเน้นธรรมชาติทำมาแล้วเนี่ยต้องให้สวยขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ใช่แบบทำออกมาแล้วดูแบบแปลกประหลาดคือเวลาเราจะทำศัลยกรรมเนี่ยนะ
อ๋อ
เราต้องเข้าใจไว้อย่างหนึ่งเลยว่าถ้าเราตัดสินใจที่จะศัลยกรรมแล้วเนี่ย เราต้องมี risk ทันที
อา
ไม่ว่าจะจะทำอะไรก็ตามนะเราต้อง accept risk หรือว่าความเสี่ยงทันทีเพราะว่าศัลยกรรมเนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่ใช่เครื่องจักรทำ มันเป็นมือมนุษย์ทำมือมนุษย์คือมือ
ค่ะ
surgeon คือมือหมอใช่ไหมเพราะเนี่ยมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันต้องมี
ค่ะ
human error บ้างอันนี้อย่างแรกนะอย่างแรกเลยอย่างที่สอง
ค่ะ
มันก็ต้องมีในเรื่องของ factor อื่นเช่น factor ของตัวคนไข้เองเช่นคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรไหมอ่ามีการใช้ยาอะไรผิดปกติไหมอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ risk มันมากขึ้นได้นะ
ค่ะ
อย่างที่สามคือ expectation ของคนไข้ expectation หมอหมายถึงอะไรหมอหมายถึงว่าความคาดหวังของคนไข้ไงคือถ้าสมมติว่าคนไข้เนี่ย เอ่อคาดหวังอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เลยเช่นตัวเองหน้าเป็นคนไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ไปใส่ฟิลเตอร์เหมือนฝรั่งแล้วบอกว่าอยากให้หน้าตัวเองที่เป็นคนไทยเกิดอยู่กรุงเทพเนี่ย อยากให้หน้าเหมือนคนเยอรมันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะหมอบอกเลยว่ามันเป็นไปได้นะแต่มันจะตามมาด้วยความพังเพราะว่าศัลยกรรมเนี่ยเมื่อไหร่ตามที่เราทำแล้วมันฝืนธรรมชาตินะฮะมันจะพังทันทีอันนี้จากประสบการณ์ที่หมอทำงานมาเพราะงั้นเนี่ยถามว่าทำยังไงเราถึงจะไม่พังอย่างแรกเลยคือเอ่อตัว
ค่ะ อา ค่ะ
human error ข้อแรกที่หมอพูดไปพยายามเลือกหมอที่มีประสบการณ์อันนี้หมอบอกไว้ก่อนเรื่อง
ค่ะ
human เนี่ยอันดับแรกคือตัวหมอ
ค่ะ
ถ้าเป็นหมอที่มีประสบการณ์คุณลดลด risk ลงไปได้พอสมควรนะอันนี้หมอบอกเลยนะฮะครับเพราะฉะนั้นโอกาสผิดพลาดมันย่อมน้อยลงอันนี้เป็นเรื่องปกติต้องยอมรับ
ค่ะ อา
แต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากการแข่งขันมันสูงถูกไหม
ค่ะ
มันก็จะมีหมอที่ประสบการณ์น้อยหรือหมอจบใหม่จบมหาลัยมาปีเดียว
หมอจบใหม่อา ค่ะ
จบมหาลัยมาปีเดียวแต่ออกมาปุ๊บไม่ทำงานโรงพยาบาลรัฐบาลออกมาเปิดคลินิกความงามเลยพวกนี้จะพยายามที่จะทำให้เคลมตัวเองขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยทำมาเยอะแล้วเคยได้ยินโฆษณาคลินิกความงามไหมว่าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เลยนะจบมาปีแรกเรียกตัวเองว่าอาจารย์
อา ค่ะ ใช่ ค่ะ เคยเห็นคุณหมอ
อ่าทุกวันนี้ใช้คำว่าอาจารย์หมดเลยขนาดทุกวันนี้หมอเองนะยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เลยนะครับ <laughs> นะฮะแล้วก็แต่ว่าหมอจบใหม่บางคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์นู่นอาจารย์นี่ทำผ่าตัดมามากกว่าหนึ่งหมื่นเคสเคยได้ยินไหมคำนี้
ค่ะ เคย คุณหมอ
บ่อยมากบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อย่างงี้เขาเรียกว่าเป็นการ
สรุปง่าย
overclaim ไหมคะคุณหมอ?
ๆก็แน่นอนครับแน่นอนเลย overclaim จริงๆผิดนะประเด็นที่พูดมาทั้งหมดคือเรื่องของการตลาดที่เวอร์จนเกินไปนี่เป็นตัวที่ทำให้คนไข้หรือประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดและหลงเข้าไปสู่สิ่งที่ผิดพลาดได้ง่ายอันนี้คือปัจจัยแรกก็ส่วนเรื่องโรคประจำตัวเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ตัวเองเวลาไปหาหมอเนี่ยเราก็ต้องบอกแพทย์ใช่ไหมเราก็ต้องบอกคุณหมอว่าเออฉันเป็นโรคประจำตัวโรคนี้นะเป็นความดันเป็นเบาหวานอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องแจ้งคุณหมอคุณหมอเขาก็จะได้รับทราบนึกออกไหมฮะรับทราบแล้วก็มีการเอ่อตรวจรักษาก่อนส่วนเรื่องความคาดหวังอันนี้ก็สำคัญเราต้องคาดหวังอะไรที่มันไม่มากจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ อ
เมื่อืบางทีนะทำออกมาเนี่ยนะไม่ได้ผิดพลาดอะไรเลยนะฮะแต่ไม่พึงพอใจความพึงพอใจของคนไข้เนี่ยมันไม่ได้มี
ม ค่ะ
complication มันไม่ได้ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนเลยแต่มันไม่ถูกใจเขาอะไม่ถูกใจเพราะอะไรเพราะว่าเขาคาดหวังว่าทำออกมาปุ๊บเขาต้องสวยเหมือนกับไอดอลเกาหลีอันดับหนึ่งแน่ๆซึ่งบางทีมันไม่ใช่หรอกมันเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นนะในโลกความเป็นจริงนะ
อา ค่ะ อื ม ค่ะ
เราจะไปเห็นโฆษณาที่เขาเอารูป before after ที่เขาแต่ง Photoshop มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้เราเคยเห็นเนาะ
เคยเห็น
มันมันทำให้เราเคลิ้มไงมันทำให้เราเคลิ้มอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหมวดของการ
อื ม
overclaim ในแง่การตลาดเช่นกันเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าตัวเนี้ยมันมันแข่งขันกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
มันเลยตามมาด้วยการ overclaim ทางด้าน marketing ที่หมอว่ามันเวอร์จนเกินไปเนื่องจากว่ามันก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่หลักๆคือเรื่องการ overclaim แล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับโดนหลอกอะเราโดนหลอกไปมันก็เลยกลายเป็นว่าไปทำปุ๊บไปเจอหมอใหม่บ้างไปเจอสถานพยาบาลที่ยังไม่ได้มาตรฐานบ้าง
ค่ะ อา
ไปเจอหมอไม่มีประสบการณ์บ้างก็เลยกลายเป็นที่มาของความพังนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้ามันพังแล้วอะคุณหมอ
อืมอืมใช่
เราจะมีวิธีการแบบคือคือถ้าสมมติมันพังแล้วคาร่าเชื่อว่าคนที่ไปทำกับสถานที่สถานที่หนึ่งเขาก็คงไม่อยากกลับไปทีนี้เนี่ยเราสามารถไปที่ใหม่แล้วปกติแล้วคุณหมอจะรับเคสหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับ ใช่ อ่าส่วนตัวของหมอเนี่ยเคสแก้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาทำศัลยกรรมเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ rate ราคาต่างๆกันถูกไหมครับหรือเด็กๆยังไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เขาต้องไปเริ่มที่ถูกๆก่อนใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าไปเริ่มถูกๆก็คือว่าเขาจะเป็นเคส virgin ไง
อ
เป็นเคส virgin ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเขาก็จะไปลองถูกๆก่อน
ื ม ค่ะ
ทีนี้พอเขาลองถูกๆแล้วเขารู้ว่ามันมีปัญหา
อืม
เขาก็จะเริ่มไปไปต้องไปหาหมอที่รับแก้
ค่ะ
ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมอนี่เป็นเคสแก้เป็นเคส revision ซะซะเกือบทั้งหมดเลยมันก็จะราคามันจะสูงขึ้นถามว่ารับได้ไหม รับได้ทั้งนั้นเลยฮะเคสแก้เนี่ยแต่หนึ่ง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าเคสแก้มันมันยากกว่ามันยากกว่าแน่นอนสองคือความคาดหวังคุณต้องลดน้อยลงนะ
อ่า ค่ะ อ
อันนี้หมอจะคุยกับคนืไข้มากขึ้นเคสแก้นี่เป็นเรื่องที่ยากนะฮะเพราะว่า
ม ค่ะ
คนไข้มาหาเราเนี่ยจ่ายเงินแพงขึ้นเขาต้องคาดหวังว่าเออมันจะดีแน่ๆถูกไหมแต่บางทีเนี่ยเนื่องจากมันทำมาแล้วมันพังมาแล้วบางทีมันแก้เนี่ยมันก็แค่ทำให้ได้แค่
ค่ะ
improve ขึ้นมันคงไม่ได้ perfect ในหลายๆครั้งนะครับ
อ่ามัน ค่ะ
มีการคุยกันแล้วก็คนไข้ก็ต้อง accept ในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับในหลายๆครั้งเนาะ
คุณหมอคะมีมีเมสเตอร์ถามมาว่าเอ่อศัลยกรรมที่มหามหัศจรรย์ที่สุดในโลกตอนนี้คืออะไรคะ
หมอคิดว่าน่าจะเป็นการ
อืม
เอ่อผ่าตัดเปลี่ยนหน้านะ face transplant นะฮะเคยได้ยินไหม มันมันเป็นกึ่งกึ่งการรักษาก็คือว่า มันจะมี case report อยู่ไม่กี่เคสหรอกในโลกนี้มีอยู่จีนบ้างมีอยู่รัสเซียอะไรประมาณนี้คือคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุมาเคยเคยดูหนังเรื่อง Face Off ไหมสมัยก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบปีก่อน คนไข้เนี่ยโดนหมีตะปบ
อ่า
นะโดนหมีตะปบมาแล้วก็หมีตะปบหมีตัวใหญ่ตะปบหน้าก็คือหน้านี่หลุดออกไปข้างหน้าเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผิวหนังจมูกตาอะไรพวกนี้ ก็ บางทีมันมันมันมีผลกับการใช้ชีวิตด้วยไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียวคนไข้กินข้าวไม่ได้หายใจไม่ได้ เพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือผิวหนังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผิวหนังมันหายไปหมดแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนไข้แทบจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยเพราะเนี่ยมันต้องมีการเอาใบหน้าเนี่ยมาปลูกถ่ายเข้าไปซึ่งก็ต้องมีการเอาใบหน้าจากคนที่เขาบริจาคร่างกายเอามาปลูกถ่ายซึ่งมันเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะฮะเพราะว่ามันบนใบหน้าเนี่ยมันมีเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นประสาทเส้นเลือดที่มันซับซ้อนมากแล้วก็การผ่าตัดเนี่ยมัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอ้โหมันมันมันแทบจะเรียกว่าผ่ากันข้ามวันข้ามคืนนะสองสามวันอะไรประมาณนี้ใช้หมอแบบเป็นสิบสิบคนซึ่งก็มี
ค่ะ
case report ว่าทำสำเร็จมาแล้ว
ค่ะ
แต่ก็
มันยากเนาะ
เนื่องจากว่ามันเป็นการมันยากแต่มันต้องมีการเอาเอาเอาอวัยวะของคนอื่นมาโปะใส่ตัวเองมันก็ต้องมีการ
มันก็ต้องรออีกด้วยเนาะว่าแบบมันแมทช์หรือเปล่าถ้าพูดถึงศัลยกรรมตอนนี้อะ
รออีก
เอ่ออะไรที่มันเอาไปแล้วบ้างคะคาร่ารู้ว่าคุณหมอเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าเผื่อแบบใครฟังอยู่
ใช่
อยากทราบว่าอะไรที่มันเอาไปแล้ว ปี สองพันยี่สิบสี่นี้ไม่เห็นแล้ว
เอาไปแล้ว ปีสองพันยี่สิบสี่นะสิ่งที่เอาไปแล้วนะฮะ ก็คือสิ่งที่เคยฮิตเมื่อตอนสามสี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือดึงคิ้วให้เฉี่ยวเหมือนฝรั่ง Foxy Eye
อ่า Foxy Eye
คืออ่าประมาณสามสี่ปีก่อนนี่โอ้โหฮิตกันมากเหอะ
ฮิตมากค่ะ
ฮิตมากคนหน้าเหมือนคนหน้าจีนจีนไทยๆแต่ไปยกคิ้วแบบให้มันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งหมอเนี่ยเคยทำนะและหมอเห็นผลงานตัวเองแล้วหมอรับไม่ได้อันนี้หมอพูดตรง
อ๋อเหรอคะ
หมอไม่ใช่รับไม่ได้ว่ามันมีปัญหาอะไรนะแต่หมอพบว่ามันไม่เข้ากับหน้าคนเอเชียนะครับมันไม่เข้าเลย
อ่า ค่ะ
นะมันคนเอเชียเนี่ยไปทำให้มันเป็นอย่างนี้ยเพื่ออะไรคนเอเชียมันก็ต้องทำให้ตาโตนะฮะตากลมโตคิ้วน่ารักน่ารักสไตล์คนเกาหลีคนญี่ปุ่นแบบนั้นมันโอเคกว่าแต่ถ้าคุณ
อืม หรือที่เขาเรียกกันว่าแบบ doe eyes อะไรอย่างงี้ป่ะคะแบบเหมือนแบบ
ใช่
อ่า
ใช่อย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้าคุณเป็นอ่าอย่างคุณคาร่าอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่เป็นลูกครึ่งอ่ะหน้าสายฝอหน้าคมๆอย่างเงี้ยเออจะทำก็ไม่ผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำมันก็ได้มันก็ได้แต่ว่า <laughs> คือส่วนใหญ่คนคนเอเชียเนี่ยไปทำทรงนั้นเนี่ยหมอพบว่าส่วนใหญ่ได้มาเอาลงเพราะว่าไปทำแล้ว
ไม่เหมาะ
รับหน้าตัวเองไม่ได้ไม่เหมาะใช่ไม่เหมาะอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคือจมูกยาวเกินไปสามสี่ปีที่แล้วคนเอเชียเหมือนกันคนจีนคนไทยชอบไปเสริมจมูกให้ปลายตรงเนี้ยปลายเฉพาะ
ค่ะ พุ่งพุ่งใช่ไหมคะ
ทิปอ่าเฉพาะทิปตรงนี้มันพุ่งแต่สันตรงเนี้ยตรงดอซุ่มข้างบนเนี่ยเตี้ยๆมันกลายเป็นทรงแบบสไลเดอร์อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
บางคนเรียกว่าทรงยุง บางคนเรียกว่าทรงยุงเหมือน
อ่าใช่ใช่ใช่คำนี้ค่ะแล้วต้องไป search หาดูว่าทรงยุงมันคืออะไรเลยค่ะคุณหมอใช่เลยใช่
อ่าเป็นทรงยุง
ค่ะ
เป็นทรงยุงแล้วเนี่ยมันอีกอีกเหมือนกันคือมัน out of proportion ไง
ค่ะ
proportion มันเสียเพราะเนี่ย
อืม
ทุกอย่างถ้ามัน out of proportion มันจะอยู่ได้ไม่นานอันนี้จากประสบการณ์ที่หมอทำงานมานะมันเป็นได้แค่เทรนด์เท่านั้นนะครับอย่างเราไปคือปากกระจับแหลมๆปากกระจับฉีดมาแล้วทำให้มันเป็นรูปตรงกลางให้มันแหลมออกมาเหมือนจะงอยนกอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ตัว M ตัว M <laughs> ค่ะ
<laughs> ตัว M ใช่ อันนี้อันนี้ก็ out of proportion เหมือนกันนะ
อ่า
เพราะเนี่ยสังเกตดูสามอย่างเนี้ย
ค่ะ
out of proportion หมดเลยนะ
อ่า
out of proportion คือมันไม่ได้อยู่ในนอมของใบหน้าคนปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในนอมของหน้าคนปกติ มันจะเป็นได้แค่เทรนด์แต่มันจะไม่มันจะไม่ long lasting มันจะไม่ใช่อะไรที่เป็น nature ของมนุษย์จริงๆนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สักพักคนจะเริ่มดูแล้วว่าเอ้ยมันแปลกมันแปลกทำไมทำออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้
สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่คุณหมอบอกว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับใบหน้าของเราก็คือสิ่งที่จะ
อ่าอันนี้คือสามอย่าง ใช่
long lasting ที่สุด
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าบางทีหมอทำไปอืมครับว่าไงเอ่ย
คุณหมอคะ อืมคาร่าจะเห็นเห็นศัลยกรรมแบบการที่ดึงหน้าดึงจน
ใช่ อืม
เอ่อเรามักจะเห็นกันคนที่มีอายุเวลาเขาดึงหน้าแล้วเขาเหมือนต้องแม็กอะไรตรงหัวตรงเนี้ยผลลัพธ์ที่มันออกมาตอนแรกเนี่ยคาร่าเข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะตกใจว่าแบบเฮ้ยหน้าเก่าก็
อ่าอ่า
aging ดีอยู่แล้วไปดึงทำไมให้มันแบบมันดูตึงไปหมดเลยนู่นนี่นะ
อืม
เราต้องรอนานขนาดไหนเพื่อที่จะให้หน้าเข้าที่ แล้วแบบไม่ได้ดูแบบน่าตกใจ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่หมอจะบอกว่าไอ้พวก rejuve- rejuvenation surgery เนี่ยฮะไอ้พวกดึงๆทั้งหลายเนี่ยนะพวก face lift พวก
ค่ะ ค่ะ
brow lift ทั้งหลายเนี่ย eyelid lift เนี่ยใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่ายังไงเราต้องทำให้ตึงไว้ก่อน
อ่า
อันนี้อันนี้คือเหตุผลแรกเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง gravity เนี่ยมันจะดึงได้มากในคนที่สูงอายุคนสูงอายุคอลลาเจนมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
คอลลาเจนมันไม่มันไม่แน่นละเพราะเนี่ยมันมีโอกาสที่อยู่ไปนะฮะมันโดนแรงโน้มถ่วงมันดึงลงมามันจะกลับมาเหมือนเดิมได้เพราะฉะนั้นเราเราอย่าเพิ่งไปดูใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยมันตึงทั้งนั้นนะฮะมันตึงทั้งนั้นแหละแต่พอผ่านไปสักประมาณเอ่อสองสามสัปดาห์หนึ่งเดือนมันจะค่อยๆยุบบวมแล้วมันจะเซ็ตตัวลงมาในระดับที่ปกติได้นะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยฮะหมอทุกคนแม้แต่หมอเองนะแม้แต่หมอโอ๊ตเองหมอก็ต้องดึงให้ตึงสุดไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าเราอยากจะให้มัน long lasting ไงอยากให้มันตึงอยู่นานอะไรประมาณนี้เพราะเรารู้ว่าผิวคนแก่คนมีอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนกับ
ค่ะ
gravity ได้เยอะนะครับโดนดึงลงได้ง่ายขึ้นนะครับอืมใช่ใช่
อ่า คุณหมอคะสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าสมมติใครที่กำลังดูอยู่แล้วกำลังตัดสินใจว่าอยากทำอะไรกับใบหน้าจังเลยหรือว่าอยากเริ่มเข้าวงการความงามคุณหมอมีเอ่อคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อ่า ครับ อย่างแรกเลยนะครับหมอขอให้เลือกเป็นแพทย์เฉพาะทาง
อ่า
หมอไม่ได้แปลว่าแพทย์เฉพาะทางจะทำสวยทุกคนนะแต่แพทย์เฉพาะทางเนี่ยอย่างน้อยถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะช่วยสามารถทำให้แก้ไขให้มันแบบไม่เป็นอันตรายมากจนเกินไปได้อันนี้คืออย่างแรกที่หมอการันตีได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแพทย์เฉพาะทางคืออะไรอย่างหมอเนี่ยเขาเรียกว่าศัลยแพทย์ตกแต่ง
ค่ะ
ศัลยแพทย์ตกแต่งคือแพทย์ที่เรียนต่อเฉพาะทางห้าปีนะครับเรียนเฉพาะทางห้าปีนะคือหมอเรียน้ในมหาลัยหกปีแล้วนะหกปีแล้วหมอออกมาทำงานเป็นหมอทั่วไปเนี่ยอ่ะสามปี
โอ ค่ะ ค่ะ
แล้วหมอต้องกลับไปเรียนต่ออีกห้าปีนะหมอเรียนทั้งหมดสิบเอ็ดปีนะฮะ
โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์เฉพาะทางกับแพทย์ทั่วไปที่มาทำงานด้านนี้แค่ระยะเวลาในการ training ก็ต่างกันแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยแพทย์เฉพาะทางก็จะได้รับการรับรองจากแพทยสภาด้วยว่าคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญในในการศัลยกรรมด้านศัลยกรรมตกแต่งเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ช่วยลดไปได้เยอะ
อ่า
ช่วยลดไปได้เยอะเขารู้ว่าอะไรที่มันเป็นอันตรายกับคนไข้และไม่ควรทำอันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับอย่างที่สองดูผลงานนานๆนิดนึง
ค่ะ อ่า
นะอย่าพยายามดูในโซเชียลมีเดียแล้วเห็นแต่รีวิวสวยๆหมอจะบอกให้ว่ารีวิวสวยๆในบางครั้งนะเอาแต่เคสที่สวยๆมาแต่เคสมีปัญหากองไว้หลังบ้านเต็มไปหมดเลย
อ๋อนั่นไง
สวยอยู่สองเปอร์เซ็นต์
อ่าค่ะ
อ่ะ สวยอยู่สิบเปอร์เซ็นต์อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีปัญหาฟ้องร้องกันเยอะแยะอันนี้มีเพราะเนี่ยพยายามดูรีวิวนานๆและสืบประวัติคลินิกนั้นหาว่าคลินิกนั้นมีเคสหลุดเยอะไหมหมอคนนี้มีเคสหลุดเยอะไหม
ค่ะ อ๋อ
หมอทุกคนอ่ะหมอทุกคนมีเคสที่ต้อง touch up ทุกคนทั้งนั้นแหละฮะ
ค่ะ
นะแม้แต่หมอก็มีอันนี้พูดตรงๆแต่มันก็แค่
ค่ะ
touch up เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าหมอคนไหนที่ complication ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้หลีกให้ไกล
ค่ะวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปค่ะ
เอออันนี้หลีกให้ไกล อ่าคลินิกไหนมีมีมีเคสมีปัญหา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีชื่อเสียในด้านนี้หนีให้ไกลนะครับต้องดูนานๆอย่างที่สามอย่าเอาราคาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ อ่า
หมอไม่ได้บอกว่าคุณไปทำแพงๆแล้วจะไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยคือเปอร์เซ็นต์ของเคสที่มีปัญหามันตกอยู่ในฝั่งที่ราคาถูกซะเยอะ นึกออกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
อย่างที่หมอบอกหมอทำเคสแก้เยอะหมอพยายาม list ออกมาเป็นเป็นสถิตินะ
ค่ะ
ที่ไหนที่ทำถูกๆนะฮะคนไหนที่เคสไหนที่ทำถูกๆมานะส่วนใหญ่มีปัญหาสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
โอ้เยอะมาก
ประมาณนี้อ่าส่วนถ้าเคสอ่าคลินิกโรงพยาบาลไหนที่โอเคมีชื่อหน่อยมีราคาสูงหน่อยก็
ค่ะ
complication ก็ลดน้อยลงอันนี้ก็ช่วยได้อ่าอย่าหาว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้อย่าต่อไปคือ
ค่ะ
เวลาเลือกสถานพยาบาลโอเคเราเลือกสถานพยาบาลที่หนึ่งอย่าดูราคาสองดูชื่อเสียงด้วยสามอย่าดูแต่ชื่อสถานพยาบาล
ค่ะ
ดูคุณหมอด้วยว่าคุณกำลังจะผ่าตัดกับหมอไหน
อืม
ถ้าสถานพยาบาลไหนที่ ดังแต่สถานพยาบาลดังแต่โรงพยาบาลดังแต่คลินิกแต่ไม่รู้เลยว่าหมอคนที่ผ่าเป็นใคร
ค่ะ
อันนี้ก็ให้ระวังนะ
อ่า
อันนี้ก็ให้ระวัง เพราะเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดูแล้วนะฮะดูรีวิวเยอะแล้วเป็นหมอเฉพาะทางแล้ว สถานพยาบาลโอเคแล้วคุณได้มีชื่อเสียงมานานแล้ว หมอที่คุณกำลังจะทำผ่าตัดก็เป็นแพทย์เฉพาะทางมีมีมี เอ่อมีมีคน recognize ระดับหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้โอเคลดความเสี่ยงไปได้เยอะแค่นี้เองนะครับใช่ใช่
ค่ะ อืม นะคะวันนี้
ต้องดูหลายๆอย่าง
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้เพียบเลยต้องขอขอบคุณคุณหมออ้นมากๆเลยนะคะที่วันนี้
ครับยินดีครับยินดีฮะ
มาพูดคุยกันนะคะ
ครับ ครับได้ครับยินดีมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ